มาครั้งแรกก็มาลงพระลักษณ์ไปก่อนแล้วก็ถูกสามตัวเกือบสองแสนนะ
เกือบสองแสน
เขาบอกดีเราทำหมดเลย
ครับไม่สงสัยเลยใช่ไหมทำเลยลุยเลยอย่างเดียว
ไม่สงสัย ก็คือมาทำอยู่ทุกอาทิตย์อะค่ะถ้าคิดว่าเฮ้ยมารอบเดียวกูจะต้องได้ผลเลยไม่ใช่คุณต้องไปปฏิบัติด้วยอย่าไปงมงาย
ไหว้ครูบูรพาจารย์ อาสมฤาษีเณร สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การรวมตัวของบรรดาศิษยาสานุศิษย์ผู้ที่ศรัทธาต่อองค์ปู่ฤาษีพรหมเมธเคารพศรัทธาต่อท่านอาจารย์ฤาษีเณร เราจะเห็นบรรดาสายมูเดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศจริงๆ ก่อนที่จะมีพิธีบวงสรวงสายมูสายศรัทธาพ่อแก่มาต่อคิวรอเข้าไปลงพลักหน้าทอง และก็เจิมเปิดดวงเศรษฐีใหม่ด้วยนะ เป็นยังไงมายังไงกับอาสมฤาษีเณร
ทีแรกก็ติดตามเฟซของพี่มาครั้งแรกเมื่อปีที่แล้วก็มาลงพระลักษณ์ไปก่อนแล้วก็ถูกรอบแรกเลยถูกสามตัวเกือบสองแสนนะ
เออ เกือบสองแสน
ก็คือมาเนี่ยถวายข้าวสารลงนะเมตตาแล้วก็ลงทีละอย่างทีละอย่างเขาบอกดีเราทำหมดเลย
ครับไม่สงสัยเลยใช่ไหมทำเลยลุยเลยอย่างเดียว
ไม่สงสัย ใช่ก็คือมาทำอยู่ทุกอาทิตย์อะค่ะก็ดีขึ้นมาตลอดพอมาแล้วมันก็เหมือนแบบเฮ้ยกลับไปเราได้นะเป็นแรงบันดาลใจวันนี้ก็เลยบอกยังไงก็ต้องมาต้องมาให้ได้ความเชื่อของแต่ละบุคคลเนาะบางคนที่มาแล้วไม่ได้คือคิดว่าบุญยังไม่ถึงคิดอย่างนี้ดีกว่าแต่ถ้ามาแล้วเออเรามาเสริมบุญเสริมบารมีก็โอเคนะคะพี่เชื่อมั่นในตัวเองอะมาแล้วดีขึ้นไหมถ้าดีขึ้นเราก็ไปเรื่อยๆอย่าไปงมงายเพราะมันก็ไม่ได้ทุกเรื่องหรอกเราต้องปฏิบัติตัวเราด้วยเราก็จะสวดมนต์ตามที่เณรเขาแนะนำไปถ้าคิดว่าเฮ้ยมารอบเดียวกูจะต้องได้ผลเลยไม่ใช่คุณต้องไปปฏิบัติด้วยอย่าเพิ่งเชื่อเต็มที่ให้มาสัมผัสต้องมาลองพิสูจน์ด้วยตัวเองเนาะขอบคุณนะคะที่เป็นสื่อให้เรามาถึงจุดตรงนี้เนาะที่ได้มาตรงนี้ก็เพราะสถานีความเชื่อนะคะเขาเหมือนเปิดแสงสว่างให้พวกเรานะคะลองติดตามดูถ้าคนไม่เชื่อนะคะ
อืม อืม ครับ อืม ครับ อืม